บ้านชายนันท์สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้าน และเครื่องมือการเกษตรสำหรับวันนี้นะครับ กับผมขอพาทุกท่านมารู้จักสินค้าใหม่ สินค้าขายดีสินค้าโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือ หน้าต่างมีเนียมบวกมุ้งลวด ตัวนี้จะเป็นหน้าต่างมีเนียมของยี่ห้อLYNNนะครับ ความกว้างตัวนี้อยู่ที่ 1.20 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่1.10 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำไมคุณลูกค้าต้องเลือกซื้อหน้าต่างยี่ห้อLYNNมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ครับ สินค้าตัวนี้นะครับ คุณลูกค้ากันความร้อนกันฝน กันแดด แล้วก็กันโจรกรรมนะครับ ก็คือคุณสมบัติตัวนี้นะครับ สีขาวเวลาโดนแดดโดนน้ำโดนฝนนะครับ สีจะไม่ซีดเหลืองนะครับ จะคงสภาพนี้ตลอดไปเลยนะครับ อายุการใช้งานนะครับ 7 ปีขึ้นนะครับ คุณลูกค้าครับนะฮะ กระจกนะครับเป็นกระจกกรองแสงเบอร์ 5 นะครับ เวลาเราติดตั้งภายในบ้านนะครับ มันจะทำให้ในตัวบ้านของเรานะครับ ไม่ร้อนนะครับนะฮะ คุณสมบัตินะครับ การป้องกันการโจรกรรมนะครับ คือระบบล็อกของยี่ห้อLYNNนะครับ จะมีระบบล็อกด้วยกัน 2 ชั้นกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวแรกนะครับ เวลาเราปิดนะครับ มันจะทำการล็อกเองอัตโนมัตินะครับ สังเกตได้นะครับ เวลาเปิดเราก็เปิดกดตัวนี้นะครับ ล็อกตัวที่ 1 แล้วก็ล็อกตัวที่2แล้วก็จะเป็นล็อกตรงกลางนะครับ คือระบบล็อก 2 ชั้นนะครับ นะฮะหน้าต่างอลูมิเนียมตัวนี้นะครับนะฮะไม่ต้องใส่เหล็กดัดภายนอกก็ได้นะครับ คุณลูกค้าครับนะฮะ ตัวนี้จะเป็นนะครับเป็นบานสลับนะครับ เปิดได้นะครับสองฝั่งนะครับ เรียกว่าหน้าต่างมีเนียมบานสลับนะฮะ บวกทั้งมุ้งลวดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจในตัวสินค้าหน้าต่างอลูมิเนียมสำเร็จรูปนะครับของยี่ห้อLYNNไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างสำเร็จรูปนะครับ ประตูสำเร็จรูปนะครับ เราก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวแล้วก็สีชานะครับ มีอยู่ 3 ซีรีส์ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกนปาโนซีรีส์นะครับไพซีรีส์นะครับ แล้วก็ X ซีรีส์นะครับ ลูกค้าก็สามารถทักมาสอบถามทางเพจของทางร้านบ้านชายนันท์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสินค้านะครับ วัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและเครื่องมือการเกษตรของทางร้านบ้านชายนันท์นะครับ ก็สามารถเข้ามาแวะชมนะครับ ภายในร้านบ้านชายนันท์ของเราได้เลยนะครับ บ้านชายนันท์ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่สี่แยกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ หรือท่านใดไม่สะดวกเดินทางมานะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามที่เพจบ้านชายนันท์บายชายนันท์ก่อสร้างนะครับ หรือคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจในการรีวิวสินค้านะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามที่ YouTube นะครับ บ้านชายนันท์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคราวหน้าบ้านชายนันท์ครบหลากหลายใกล้บ้านคุณขอบคุณครับ